สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ NBT วิถีไทยพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับวิถีของคนริมโขงกันสักหน่อยนะคะคุณผู้ชม โดยวันนี้เราพาคุณผู้ชมมากันที่บ้านกลุ่มแล้วก็บ้านตามุยนะคะ ซึ่ง2ชุมชนนี้นะคะเป็นชุมชนที่อยู่ด้านล่างของอุทยานแห่งชาติผาแต้ม แล้วก็เป็นชุมชนที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำโขง และก็ขุนเขาแม่น้ำนะคะคุณผู้ชม เป็นชุมชนที่มีเรื่องราววิถีชีวิตที่เกี่ยวข้องกับสายน้ำภูเขานะคะ เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรมาติดตามชมพร้อมๆกันวันนี้ค่ะ ช่วงที่ระดับน้ำโขงลดลงเกาะแก่งต่างๆเริ่มโผล่พ้นน้ำหาดทรายเริ่มปรากฏวิถีชีวิตริมโขงมีความคึกคักและมีชีวิตมากยิ่งขึ้น วันนี้จุดหมายปลายทางของเราอยู่ที่บ้านกลุ่มและบ้านตามุยค่ะ สองหมู่บ้านริมโขงที่มีวิถีส่วนใหญ่อยู่กับแม่น้ำป่าไม้และขุนเขาเราเริ่มต้นกันที่บ้านกลุ่มหมู่บ้านที่ขับรถลงมาจากเนินเขาก็จะมาเจอหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านแรกเราไปพบกับแม่สนิทประธานกลุ่มทอผ้าฝ้ายย้อมสีจากธรรมชาติกลุ่มที่มีความเข้มแข็งและทอผ้ามากว่า 20 ปีแล้วล่ะค่ะ ค่ะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะพาคุณผู้ชมมาที่บ้านกลุ่มค่ะซึ่งเป็นจุดแรกที่เราจะพาคุณผู้ชมทำความรู้จักกับวิถีคนริมโขงนะคะตอนนี้เราอยู่กันกับคุณแม่สนิทนะคะคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่แนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยนะคะชื่ออะไรแล้วก็กลุ่มเราเป็นกลุ่มที่ทำเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ เป็นแม่สนิทสินทิพย์นะคะ เป็นประธานกลุ่มทอผ้าฝ้ายย้อมสีธรรมชาติบ้านกลุ่มค่ะ ก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ.
2541 ค่ะแล้วก็ไปจดเป็นวิสาหกิจเมื่อปีพ.ศ. 2548 ค่ะจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะแล้วก็การที่เราทอนะคะก็มีการ มัดย้อมแล้วก็เป็นทอจากผ้าฝ้ายนะคะฝ้ายที่เราปลูกเอง เก็บเองแล้วก็มาอิ่วมาเข็นแล้วก็ขบวนการผลิตที่เราทำนี่ ทุกขบวนการที่เราทำนี้ก็เกิดจากภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชนของเรานะคะ คือสืบทอดมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายนะคะคือเราปลูกฝ้ายตามริมแม่น้ำโขงแล้วก็เก็บฝ้ายขึ้นมาแล้วก็มาตากแต่แล้วก็มาเก็บฝุ่นละอองออกแล้วก็มาอิ่วเอาเมล็ดออกแล้วก็มา ทำเป็นหลอดแล้วก็มาเข็นเป็นเส้นใยอีกทีหนึ่งแล้วก็เอามาย้อมสีที่เราย้อมเนี่ยเราก็ได้จากชุมชนของเราเองค่ะคือ เป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมนะคะคือเมื่อก่อนเราก็ย้อม แต่ว่าตอนนี้ก็มีการพัฒนาขึ้นนะคะคือย้อมยังไงจะสีจะให้มันคงทนอันนี้เราก็มีการฝึกอบรม กับหน่วยงานต่างๆนะคะคืออย่างเช่นพัฒนาชุมชนกศน.แล้วก็อบต.เกษตรจังหวัดอันนี้เขาก็มาให้ความรู้นะคะอุตสาหกรรมจังหวัดด้วยนะคะคือการทอตั้งแต่ เป็นผ้าพันคอนะคะคือผืนเล็กๆนะคะคือราคา250 บาทขึ้นไปจนถึง 1,500 บาทก็คือเป็นผ้าคลุมเตียงอันนี้เราขายอยู่ที่ 1,500 บาทแล้วก็ตอนนี้เราก็มีการพัฒนาในเรื่องของ ลายนะคะเมื่อก่อนนี้เราก็ทำเป็นลายเป็นผ้ามัดหมี่ เป็นผ้ามัดหมี่เป็นลายสกอตธรรมดาตอนนี้เราก็มีการพัฒนาในเรื่องของลายผาแต้มเพราะว่าของเราชุมชนของเราติดอยู่กับผาแต้มก็เลยเอาลายผาแต้มมาลงในเอกลักษณ์ของผืนผ้า ฝ้ายที่เราได้นะคะเป็นเอกลักษณ์ของเราก็คือฝ้ายที่เราย้อมสี จากธรรมชาติทุกขั้นตอนไม่มีสีเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะในเรื่องของสีทำยังไงสีจะให้คงทนก็ขึ้นอยู่กับการย้อมแล้วก็การล้างฝ้าย ให้สะอาดนะคะฝ้ายที่เราจะมาย้อมเนี่ยเราก็ต้องต้มเอาไขมันออกเสียก่อนเราถึงจะย้อมได้ฝ้ายก็จะนุ่มนะคะ อันนี้คือเราจะมีฝ้ายเข็นทั้งหมดนะคะ เป็นฝ้ายโรงงานก็ส่วนหนึ่งก็คือเราจะมาทำเป็นเส้นยืนอันนี้เราจะต้องอาศัยฝ้ายโรงงานบางส่วน บางผืนแล้วก็เอาฝ้ายเข็นทั้งเข็นทั้งทอแล้วก็ทั้งยืนอันนี้เราก็มีการพัฒนาไปเรื่อยๆ ในเรื่องของเอกลักษณ์ของผ้าฝ้ายนะคะ
ค่ะ และปัจจุบันนี้กลุ่มเรามีสมาชิกกี่คนคะคุณแม่
ตอนนี้เมื่อก่อนนี้มีอยู่21คนแต่ตอนนี้ก็เสียชีวิตบ้างนะคะแล้วก็ กลุ่มที่เรา เราทำนี่เราจะแบ่งส่วนกันนะคะคือคนทอกับคนเข็นฝ้ายจะเป็นอีกส่วนหนึ่ง คือเขาเข็นฝ้ายเขาก็มาขายให้เราแต่ว่าคนทอเนี่ยก็ประมาณอยู่ 5-6 คนอันนี้แหละค่ะ
ค่ะนะคะต้องบอกเลยว่าคนที่ อยู่ในกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นผู้สูงอายุ
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็กระบวนการก็จะมีความปราณีตเพราะว่าถักทอด้วยมือทุกขั้นตอนนะคะแล้วกระบวนการไหนคะคุณแม่ที่ถือว่ายุ่งยากกว่า
ใช่ค่ะใช่
20 ปีแล้วที่ทำกันมาเป็นกลุ่มแบบนี้ กระบวนการไหนที่ถือว่ายากที่สุดในการทำผ้าคะ
อันนี้การยากที่สุดนะคะก็คือจะเป็นของเรื่องของเข็นเส้นยืนเข็นเส้นที่ทอนะคะที่กระบวนการของเรามีการเข็นนี่ เรามัน นานกว่าถึงจะได้เพราะว่าเราอิ่วแต่ละเม็ดนะคะตอนนี้เราก็มีการพัฒนานะคะคืออาจารย์มหาลัย ราชภัฏอุบลก็มีการพัฒนาในเรื่องของการอิ่วเครื่องอิ่วขึ้นมาก็มีการยกระดับขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะคะ
นะคะก็ถือว่ามีความยุ่งยากซับซ้อนพอสมควร
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วทีนี้กลุ่มเรามีการถักทอเป็นสินค้าประเภทไหนบ้างคะแม่
อันนี้ก็ตั้งแต่เป็นผ้าพันคอนะคะแล้วก็มาเป็นผ้าเมตรตัดเสื้อแล้วก็เป็นผ้าคลุมไหล่ เป็นผ้าสิ้นอันนี้นะคะเป็นผ้าสิ้นผ้าขาวม้าทุกขั้นตอนนะคะคือเราก็ทำเป็นรูปต่างๆอย่างเงี้ยค่ะคือมันจะเป็นอันนี้เราก็มีการพัฒนาขึ้นมาใหม่อันนี้จะเป็น
ค่ะ ค่ะ
ปลาของผาแต้มแต่ว่าเราเอาผลิตภัณฑ์ของเรามาเย็บเป็นตัวปลาอันนี้เราก็ดัดแปลงไปนะคะ
ค่ะ ดูก่อน อันนี้ก็คือจะเป็นคล้ายๆกับเดี๋ยวขอเปิดให้คุณผู้ชมดูหน่อยสักหน่อยนะคะอันนี้ก็คือเป็นของที่ระลึกสำหรับใครที่อยากจะได้เป็นของฝากของที่ระลึกนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ
อันนี้ก็250เหมือนกัน
250 บาทนะคะเป็นผ้าพันคอ
อันนี้เป็นผ้าพันคอเป็นผ้าพันคอเป็นผืนแต่ว่าเรามาทำเป็นเหมือนกับพวงมาลัยเหมือนกับดอกไม้อันนี้เราก็พับ
ค่ะ
เอารูปแบบของต่างๆนะคะคือภาพอย่างนี้นะคะ
ค่ะ หรือว่าจะซื้อเป็นแบบเป็นผืนแบบนี้ไปก็ราคาเดียวกัน
ใช่ ราคาเดียวกันค่ะ250
250 บาทนะคะแล้วก็จะมีตัวเป็นสัญลักษณ์ของชุมชนบ้านกลุ่มเพราะว่าอยู่ติดกับริมแม่น้ำโขงแล้วก็เป็นชุมชนที่อยู่ใต้ผาแต้ม
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะจะมีเอกลักษณ์ก็คือเป็นรูป
อันนี้จะเรียกว่าเป็นคนโบราณก็ได
เป็นคน้โบราณนะคะเพราะว่า
นะคะก็แล้วแต่จินตนาการของเรานะคะ
รูปนี้จะคล้ายๆนะคะสำหรับใครที่เคยเข้าไปเที่ยว
เข้าไปในผาแต้ม
เข้าไปในอุทยานแห่งชาติผาแต้มจะมีภาพเขียนสีนะคะภาพเขียนสีภาพนั้นก็จะถูกนำมา
ใช่ค่ะดูภาพเขียนสี
ทอเป็นรูปนะคะอยู่ในสัญลักษณ์ของผ้าผืนนี้ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นผ้าพันคอนะคะ250 บาท มาถึงอันนี้อันหน่อยกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมน่ารักเลยทีเดียว
ค่ะ
<laughs> อันนี้เป็นอะไรคะคุณแม่
อันนี้จะเป็น ที่วัยรุ่นเขาจะชอบก็คือเป็นที่โพกผมนะคะโพกผมแล้วก็เวลาออกกำลังกายแล้วมันก็จะซับเหงื่อได้นะคะ
ที่พบ อ๋อ ค่ะโอ้นุ่มมากค่ะคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นฝ้าย
ค่ะเป็นฝ้ายที่มันเศษจาก
แบบนี้
เครือที่เราทอนะคะคือเราตัดออกไปเราก็เสียดายแล้วก็เอามาเปีย หรืออีกแบบหนึ่งนะคะ เขาก็จะเอาไปทำเป็นที่ผูกเอวอันนี้ก็ได้นะคะที่มัดเอวเข็มขัดนะคะที่มัดเอวก็ได้นะคะก็แล้วแต่จินตนาการของแต่ละคน
เป็นเข็มขัดด้วย แบบนี้ อันนี้ก็เป็นฝ้ายเหมือนกัน
ใช่ค่ะเป็นฝ้าย
เป็นฝ้ายแล้วก็จะมีดอกไม้ด้วยนะคะมี
ค่ะอันนี้เราจะผูกโบเป็นดอกไม้นะคะอันนี้ก็เป็น จินตนาการของกลุ่มแม่บ้านเองนะคะคือเราก็ต้องมีการพัฒนานี่ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นมา
ราคา80 บาท
ใช่ค่ะ
80 บาทนะคะคุณผู้ชมน่ารักมากนะคะอันนี้ก็ นะคะใครที่สนใจแบบไหนก็อาจจะสอบถามทางกลุ่มด้วยนะคะนอกจากนั้นเห็นบอกว่าที่นี่ก็ยังทำเป็นผ้าคลุมเตียง
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้เป็นผ้าคลุมเตียงคือเราจะมี
ขนาดเท่าไหร่คะคุณแม่
กีใหญ่นะคะ
ผ้าคลุมเตียงเท่าไหร่คะ
กี ผ้าคลุมเตียงนี่จะคลุมเตียงประมาณ ไม่ใช่ประมาณนะคะคือคลุมได้เตียง6 ฟุตเลย
เตียง 6 ฟุตนะคะเป็น
ค่ะได้ค่ะ
king size ขนาดใหญ่นะคะ 6 ฟุต
ค่ะใช่ค่ะ 6 ฟุตได้ค่ะคลุมปกเตียงได้
ก็คือทอแบบนี้แหละใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือเราก็ทออย่างนี้แหละค่ะคือตอนนี้เราก็มันก็ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบด้วยค่ะคือเราจะขึ้น นี่เราก็ต้องให้สมาชิกมารวมกันอยู่5 คนนะคะ
ค่ะแล้วราคาเท่าไหร่คะผ้าคลุมเตียง
อันนี้ 1,500 บาทค่ะ
1,500นะคะผ้าคลุมเตียงนอกจากนั้นก็ยังมีเป็นการแปรรูปเป็นเสื้อเป็นมัดย้อมเหมือนที่คุณแม่กำลังใส่
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้เป็นมัดย้อมค่ะอันนี้เราก็ย้อมเองคือเราไม่ใช่ว่าเราจะทอผ้าอย่างเดียวค่ะเราเอาเสื้อยืดสีขาวมามัดย้อมก็ได้ค่ะ
นะคะก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะเอาคุณแม่ฝากให้คุณผู้ชมทางบ้านหน่อยเผื่อสนใจอยากจะสนับสนุนผ้าพันคอของคุณแม่ผ้าคลุมไหล่หรือไม่ก็อาจจะเป็นสายคาดผมน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะสนใจติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะ
อันนี้ก็ติดต่อ มันจะมีของอบตในช่องทางของเว็บไซต์ของอบตห้วยไผ่ก็เข้ามาได้นะคะแล้วก็จะมี ของกศน.อันนี้ก็พัฒนาชุมชนก็มีนะคะแล้วก็หรือจะติดต่อมาทางเบอร์แม่ก็ได้นะคะทางโทรศัพท์ก็ได้ค่ะ0887081140อันนี้เรายินดีต้อนรับหรือว่าอยากจะมาศึกษานะคะมาเรียนรู้ก็ได้นะคะเพราะว่าวันพรุ่งนี้ก็จะมีนักศึกษา จากม.สารคามเขาก็จะมาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะเขาจะมาพักที่นี่นะคะเขาก็ติดต่อมาแล้วนะคะเพราะว่าเขาก็มาแล้ว2 ครั้งนะคะคือพรุ่งนี้เขาก็จะมา นอนอยู่ที่นี่เพราะว่ามาศึกษาแล้วก็มาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ
ค่ะนะคะก็เป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยแล้วก็
ค่ะใช่ค่ะ
จำหน่ายสินค้าให้กับชุมชนด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมบ้านกลุ่มเองถือว่าเป็นชุมชนที่อยู่ติดกับแม่น้ำโขงนะคะจุดที่เราอยู่ตรงนี้แม่น้ำโขงก็อยู่ใกล้ๆนี่เองนะคะเป็นชุมชนที่โอบล้อมไปด้วยขุนเขาแล้วก็สายน้ำจริงๆก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะคะเผื่ออยากให้
ใช่ค่ะ
ตรงนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ก็คุณแม่ก็ยินดีต้อนรับนะคะ
ใช่ค่ะ
หลังจากที่ได้รู้จักกับผ้าฝ้ายย้อมสีจากธรรมชาติ และทอด้วยความปราณีตกันแล้ว เราก็เดินลัดเลาะในหมู่บ้านกันต่อนะคะ ว่ากันว่าชุมชนแห่งนี้ในช่วงหลังการเก็บเกี่ยว จะนั่งผ่ากระบอก ผลไม้จากป่าที่เป็นทั้งของขบเคี้ยว และของที่รับประทานเป็นอาหาร เราไปเจอกับแม่อุดร ซึ่งกำลังนั่งผ่ากระบอกอยู่ใต้ถุนบ้านค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่บ้านกลุ่มนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่เราได้ไปเรียนรู้เรื่องของการทอผ้านะคะกับคุณแม่สนิทกันแล้วเราก็พาคุณผู้ชมเดินอยู่ในชุมชนแล้วก็มาคุยกันกับคุณแม่อุดรนั่นเองนะคะคุณแม่พูดถึงเรื่องของการทำกระบอกกันหน่อยนะคะเห็นว่าที่นี่ มีลูกกระบอกเยอะนะคะ
จ้ะ
จริงๆแล้วคือชุมชนของเรานี่คือมันขึ้นเองตามธรรมชาติหรือเป็นยังไงคะพืชชนิดนี้
มันขึ้นธรรมชาติ
อยู่ที่ไหนคะส่วนใหญ่
เป็นของ อยู่ที่ดงที่ป่า
อยู่ที่ป่า
เขต ทุ่งนาผาแต้ม ดงแถวนั้น
ค่ะก็คือในช่วงไหนที่มันจะ ให้ลูกกระบอกออกมาแบบนี้คะแม่
เดือนนี่ละท่านบ้ามันนี่ละ
ก็คือหลังฤดูการเก็บเกี่ยว
จ้ะ
มันก็จะร่วงหล่นมาแล้วชาวบ้านเราก็จะไปเก็บ
ไปเก็บ
ก็จะอยู่ตามป่าตามทุ่งนาจะมีเยอะมากนะคะพอเก็บมาแล้วก็จะมาผ่าก่อนแบบนี้
ใส่ ใส่ มาผ่ามาทับมา
ค่ะมาทุบออกนะคะเอาเม็ดด้านในเม็ดด้านในก็จะออกสีน้ำตาลนะคะ
นี่แหละ
ก็จะเป็นเม็ดประกบกันสองข้างนะคะผ้าด้านในก็จะเป็นเนื้อสีขาวแบบนี้แล้วทีนี้เขานิยมรับประทานแบบไหนคะคุณแม่ต้องทำให้สุกก่อนไหมหรือว่ากินได้เลย
คั่ว ค่ะเขาก็คั่ว เขาก็เอาไปคั่วใส่เกลือนิดนึงคั่วให้มันสุก เขาก็ปอก เปลือก รสชาติมันหอมกรอบ
ค่ะก็คือแนะนำให้ไปคั่วก่อนใส่เกลือนิดนึงเพื่อที่จะให้เกิดความหอมพอเราทานเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีความมันเข้ามาด้วยนะคะ
ใช่ จ้ะ ใช่ มัน
ส่วนใหญ่นิยมรับประทานกันแบบไหนคะเป็นของทานเล่นหรือว่าทานกับอะไร
ทาน
ของขบเคี้ยว
ของทานเล่นนี่แหละ
ทานเล่นของขบเคี้ยวทั่วไป
ใช่
อ๋อแต่ว่าผู้สูงอายุจะแบบนิยม
มันเหมื
ทานกับข้าวเหนียว
อนถั่วลิสงเขาคั่วนั่นแหละ
เป็นถั่วลิสงที่คั่วแล้วนะคะแล้วทีนี้ที่คุณแม่ทำอยู่เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะเห็นบ้านอื่นเขาทำด้วยเขาทำขายหรือว่าทำกินเอง
จ้า เขาทำขาย
ค่ะขายยังไงคะไปขายที่ไหน
เขาก็ คือในคนในบ้านนี่แม่ค้าเขาก็รับไปขายคือรีสอร์ทจังสิเขาก็ไปซื้อมา
ค่ะ อ๋อ ก็คือเอาไปขาย
ใช่
รายได้ดีไหมขายยังไง
เป็นกระสอบกระสอบดีเขาก็ขายได้ ดี
ขายเป็นกิโลหรือขายยังไงคะ
เขาก็เอาใส่ถุง สมมติว่าถุงละ แค่นี้ก็20 บาท
อ๋อก็ประมาณนี้20 บาทแต่ถ้าเป็นกิโลล่ะ
กิโลก็
60
60
60 บาท
66
แสดงว่ารายได้ดีแล้วก็เก็บได้ในปีละครั้งไหมคะแม่หรือมีตลอด
ใช่ปีละครั้ง
เอาหรือใครถ้าสนใจล่ะจะสั่งกับคุณแม่ได้ไหมนี่วันหนึ่งได้อ๋อสั่งผ่านกลุ่มก็ได้นะคะคุณผู้ชมเผื่อใครสนใจอยากจะได้
อืม ใช่ อยากจะได้ก็สั่งมากลุ่มเขาก็จะแนะนำหา นะ
ค่ะก็คือสั่งผ่านกลุ่มคุณแม่สนิทก็ได้กลุ่มทอผ้านะคะก็เดี๋ยวจะจัดหาให้เพราะว่าอยู่บ้านเดียวกันอยู่แล้วนะคะแล้วก็อยู่ในกลุ่มนั้นด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่คือเม็ดกระบอกนะคะที่สามารถนำไปคั่วแล้วก็ทำเป็น
ใช่ ใช่ จ้ะ
ของทานเล่นขนมกรุบกรอบ
ของทานเล่นกรอบ
ก็ได้หรือว่าจะทานเป็น อาหารกับข้าวนะคะเหมือนผู้สูงอายุที่นี่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมก็ติดต่อมาได้
แล้วแต่ มันก็กินมัน
ผ่านทางกลุ่ม
ก็อร่อย
มันก็อร่อยกินมานานหรือยัง
<laughs> กินแล้วแต่ว่า
แม่กินมากี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้ยกินมาทุกปีนี่ล่ะ
กินทุกปีนะคะรับรองนะคะกินแล้วก็จะ
อืม เนี่ยมันอันนี้
อร่อยจนหยุดไม่ได้
จากบ้านกลุ่มไม่ไกลมากนะคะตามเส้นทางริมโขงเราพาคุณผู้ชมมากันที่บ้านตามุยหมู่บ้านที่มีความสวยงามท่ามกลางสายน้ำโขงขุนเขาของประเทศเพื่อนบ้านเกาะแก่งหินหาดทรายวิถีของผู้คนเรามาทำความรู้จักกับบ้านตามุยที่แรกที่จะพาคุณผู้ชมไปที่บ้านตามุยก็คือที่บ้านพี่สะอาดค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมจากบ้านกลุ่มนะคะเราก็พาคุณผู้ชมมาต่อกันที่บ้านตามุยซึ่งก็เป็นการท่องเที่ยวเชื่อมโยงในชุมชนเช่นเดียวกันนะคะตอนนี้เราอยู่กันกับคุณพี่สะอาดนะคะซึ่งก็เป็นประธานกลุ่มที่บ้านตามุยนะคะพูดถึงเรื่องของการทำเรื่องของผ้าหน่อยอะค่ะว่าจริงๆแล้วผ้าที่นี่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนะคะเป็นยังไงบ้างคะพี่
เอกลักษณ์ก็ดูแบบ <coughs> แบบลายผ้าค่ะ
ค่ะ
ลายผ้า
ก็คือดูแล้วมันจะเป็นผ้าฝ้าย
ผ้าฝ้ายแล้วก็
เข็นมือ
เข็นมือแล้วก็ปลูกแบบริมโขงค่ะตั้งแต่ปู่ย่าตายายก็สืบทอดมาเรื่อยๆตัวนี้ก็ย้อมแบบเปลือกไม้เปลือกภาษาอีสานเขาเรียก มะกระบก
ค่ะอ๋อเปลือกกระโบกนะคะ
ค่ะ ค่ะย้อมใส่กระปี๊บค่ะ ค่ะตัวนี้
สีก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมแต่ถ้าสังเกตให้ดูนะคะเป็นฝ้ายเข็นมือที่เส้นฝ้ายค่อนข้างที่จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงแล้วก็จะนุ่ม
ค่ะ อันนี้เส้นกลางค่ะ
อันนี้เป็นเส้นกลาง
ที่จริงค่ะที่จริงก็ใหญ่กว่านี้มันจะสวย
แต่นุ่มมือมาก
นุ่มค่ะยิ่งใช้ยิ่งนุ่มค่ะ
นะคะ อันนี้กี่เมตรคะ
ตัวนี้2 เมตรค่ะ
2 เมตรนะคะคุณผู้ชมจะประมาณนี้ถ้าขายนะคะราคาที่กลุ่ม
ค่ะ 2 เมตรเป็น ขาย400ค่ะ
400 บาทค่ะนะคะนุ่มมากนะคะมีหลายสีด้วยกันแต่ถ้าเป็นสีเขียว
ค่ะ สีเขียว
เป็นสีจากอะไรคะ
ต้นตั้งเสียนค่ะ ค่ะเวลามันแห้งมันก็จะทิ่มมือค่ะเนี่ย นี่ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นผ้า
ตัวนี้ย้อมใส่
เข็นมือ
กระมังอลูมิเนียม
ค่ะ
ค่ะ
นะคะมีหลายสีด้วยกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะเหมาะมากในช่วงหน้าหนาวก็จะเหมาะนะคะหรือว่าหน้าร้อนก็เหมาะเช่นเดียวกันนะคะอาจจะเป็นผ้าโพก
ค่ะ ผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอค่ะ
หัวก็ได้นะคะแล้วแต่ว่าจะเลือกทีนี้ด้านนี้ก็คือจะเป็นฝ้ายบริสุทธิ์
ค่ะ ค่ะตัวนี้บริสุทธิ์ค่ะตัวนี้ก็บริสุทธิ์ค่ะเนี่ย ตัวนี้ย้อมค่ะ
เป็นสีจากธรรมชาติที่เราย้อมมาแล้วนะคะก็คือจะผ่านกระบวนการปลูกกระบวนการเก็บฝ้ายอิ่วฝ้ายกว่าจะมาเป็นเส้นฝ้ายแบบนี้ได้ก็
ค่ะค่ะนี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลายขั้นตอนเหมือนกันนะคะ
ค่ะหลายขั้นตอนยากด้วย
ค่ะแต่ว่าบอกคุณผู้ชมก่อนว่าบ้านตามุยก็เป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดกับแม่น้ำโขง
ริมโขงค่ะ
นะคะแม่น้ำโขงก็จะทำให้การปลูกพืชแล้วก็เขาเรียกว่าวิถีของการปลูกมันก็จะมีความ
ค่ะ
ลงตัวกันนิดนึง
เดี๋ยวนี้แบบพี่เนี่ยลงทุนไม่เยอะซื้อฝ้ายแบบนี้ไปเยอะเราก็ต้องทอไปเรื่อยๆแต่เดี๋ยวนี้จะหาคนทำเป็นแบบ เขาเรียกอะไรล่ะเห็นฝ้ายเห็นอะไรก็จะไม่มีเพราะว่ามันไม่มีฝ้ายดอกแบบนี้ค่ะเนี่ยมันไม่มี
ค่ะ
เพราะว่าน้ำมันไม่เต็มฝั่งค่ะที่ปลูกไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ยังพอมีอยู่
พอมีค่ะ
แต่ก็จะยากขึ้นนะคะคุณผู้ชมแต่ว่ากว่าจะได้มาเป็นผืนแบบนี้นะคะฟังดูพี่สะอาดเล่าให้ฟังแล้วปลูกก็ยากนะคะดูแลก็ค่อนข้างที่จะยากด้วยความแปรปรวนของแม่น้ำโขง
ค่ะ ค่ะ
ผืนละ400 บาทนี่ถือว่าเป็นราคาแบบต้นทุนมิตรภาพมากที่ ชาวตามุยนะคะอยากจะให้นักท่องเที่ยวได้เป็นเจ้าของนะคะเป็นที่ระลึกหากว่าได้มีโอกาสมาเที่ยวที่ตามุยแล้วก็ซื้อกลับไปฝากนะคะทีนี้คุณพี่สะอาดฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยเผื่อสนใจ
จ้า จ้า อ๋อ
ทั่วประเทศเลยทีเดียวกำลังชมรายการอยู่จะซื้อได้ที่ไหนช่องทางไหนเบอร์โทรอะไร
<laughs> จ้า ก็อยากให้ ช่องทางเบอร์โทรนะคะ เอาเบอร์โทรก่อนนะคะ
ค่ะ
0883152089 ค่ะ อยู่บ้านเลขที่ 74 หมู่ 4 บ้านตามุย ตำบลห้วยไผ่ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลค่ะ
โอ้โหนะคะคุณผู้ชมบอกบ้านเลขที่ด้วยมาถูกแน่นอนนะคะ
ค่ะ ค่ะถ้าสนใจแบบเป็นผ้าตัดเสื้อก็มีแบบเม็ด
และ
กว้างเม็ด กว้าง80 70ก็มีค่ะ เป็นผ้าพื้นแบบหรือลายสก๊อตลายอะไรก็สั่งมาได้ค่ะ มีพิมพ์หมดทุกอย่างอยู่ในตู้ค่ะ ถ้าสนใจค่ะ
ค่ะก็สั่งมาได้เช่นกัน
เพราะว่าตัวนี้มันขายแบบลูกค้าเขาชอบลายนี้ ก็เลยทอแต่ลายนี้ก่อนค่ะ
นะคะก็สั่งได้นะคะไม่เฉพาะแค่เป็นผ้าคลุมไหล่
ค่ะสั่งได้ ค่ะเป็นผ้าขาวเป็นอะไรก็ได้หมดทุกอย่างค่ะ
ได้หมดทุกอย่างนะคะตามช่องทางที่พี่สะอาดได้บอกไปนะคะคุณผู้ชมแต่ว่านอกจากจะสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์หรือว่าโทรมาแล้วนะคะเผื่อว่ามีโอกาสมานะคะที่บ้านตาโมยต้องบอกคุณผู้ชมว่านอกจากจะมีทุนทางธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแม่น้ำโขงนะคะเพราะว่าเป็นหมู่บ้านติดโขงแล้วก็จะมีการเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวขุนเขาสายน้ำวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่น่ารักมากๆนะคะคุณผู้ชมแล้วก็จะมีของฝากแบบนี้ด้วยอย่าลืมนะคะเผื่อสนใจก็
ค่ะ จ้ะ จ้ะ ทำให้ดู
ติดต่อมาได้กับพี่สะอาดนี่คลุมให้ดูด้วยนะคะคุณผู้ชม
นอกจากที่บ้านตามุยจะมีสินค้าเป็นผ้าฝ้ายทอมือแล้วนะคะ ยังมีการสานเสื่อจากใบเตยด้วย โดยพี่กิ่งแก้วค่ะ
ต่อเพื่อว่าอันนี้เอาไว้ใช้ตามบ้านไว้ปูนอนรับแขกบ้างเวลาคนมาเอาไว้อันนี้ บ่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อเขา
ค่ะ
เพราะอะไรครอบครัวประหยัดทางรายได้นะ
ค่ะแล้วรายได้เป็นยังไงบ้างคะ
ตามครอบครัว รายได้ก็ตามผืนขายเป็นผืนนะคะ ผืนละแล้วแต่ศอกหนึ่งก็ศอกละ100อันสองศอกไปก็200ความกว้างนะไม่ใช่ความยาวความยาว5 ศอก ถึงจะนอนได้5
ค่ะ
ศอกเอามาจากธรรมชาติค่ะเอาตามที่ภูเขา ไกลค่ะ
หายาก
หาไม่ยากมันเกิดตามลำน้ำลำห้วยใช้เวลาถ้าพื้นเล็กอย่างนี้ก็2
สาร
วันค่ะ ถ้าพื้นใหญ่นี่ก็เกือบอาทิตย์ แล้วแต่เตยความสั้นความยาว ความสั้นก็พื้นเล็ก ยาวก็พื้นใหญ่ ใหญ่ก็ตามขายตามเนื้อผ้าเนื้อ เตยยาวเตยสั้นช่วยมาซื้อหน่อยเสื้อตามธรรมชาติอ่ะ ก็ทนแล้วแต่คนใช้อ่ะถ้าไม่เปียกน้ำก็ทนเป็นสิบสิบปีแล้ว
ที่บ้านตามุยชุมชนริมโขงแห่งนี้จะมีพื้นที่ด้านการเกษตรน้อยนะคะ การทำนาก็แทบจะไม่ค่อยมีให้เห็นแล้ว พวกเขาเลยต้องถนอมอาหารด้วยการทำปลาร้า ปลาจากแม่น้ำโขงที่หาได้ จะถูกนำมาหมักด้วยเกลือใส่ไหหรือภาชนะที่มีความเหมาะสมต่อการหมักปลาที่ใช้เวลาแรมปีนะคะ เพื่อเตรียมไว้แลกข้าว ซึ่งก็เป็นวิถีที่คนที่นี่คุ้นเคยค่ะ ลองมาสัมผัสกับชุมชนแห่งนี้แล้วเราจะรู้ว่า ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องออกเดินทางเพื่อตามหา และค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆ ที่นี่อุบลราชธานีค่ะ